สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสี่ภายใต้การบริหารงานของนายนิพนธ์ ภัทรวัง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสี่ และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสามท่านได้กำหนดแนวทางการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วย หก นโยบายได้แก่เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มุ่งเน้นการอ่านออกเขียนและคิดเลขเป็น พัฒนาครูและบุคลากรรอบด้าน ภายใต้แนวคิดตัวอย่างที่ดี มีค่ากว่าคำสอน พัฒนาระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ ส่งเสริมโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีผลการดำเนินงานที่สำคัญในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดให้มีกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยจัดทำฐานข้อมูลนักเรียนที่ประสบปัญหาด้านต่างๆในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้ร่วมกับชุมชนและภาคีเครือข่ายดำเนินการสร้างบ้านให้กับนักเรียนที่อยู่ในภาวะยากลำบาก โดยเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.เกศทิพย์ สุภวนิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีมอบบ้านให้แก่นักเรียนที่มีฐานะยากจน เด็กหญิงพรกนกชูเลิศ นักเรียนโรงเรียนบ้านตะลุงเหนือ และได้ดำเนินการซ่อมแซมบ้านให้นักเรียนจำนวนเจ็ดหลัง มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนจำนวน สามสิบห้า ราย เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีความสุข ได้รับความปลอดภัยทางด้านร่างกายและจิตใจ
คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสี่เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ผมมารับตำแหน่งเนี่ยผมก็ประกาศนโยบายหกประการด้วยกัน แล้วก็มีนโยบายหนึ่งก็คือนโยบายขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครับ เพื่อต้องการที่จะ ช่วยเหลือนักเรียนที่อยู่ในสภาวะยากลำบาก หรือพิการแล้วก็มีความลำบากที่ในด้านพื้นฐานเนี่ย ที่เราจะต้องให้ความช่วยเหลือเพื่อไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
โครงการพาน้องกลับมาเรียน ลงพื้นที่ติดตามค้นหาเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคันเป็นรายบุคคล โดยใช้โมบายแอปพลิเคชันพาน้องกลับมาเรียน และเว็บไซต์ของกระทรวงศึกษาธิการเป็นเครื่องมือในการติดตาม และรายงานผลจากจำนวนผู้เรียนที่ตกหล่นจำนวน ห้าสิบสาม คน ติดตามกลับมาเรียนได้ สามสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดเก้าสอง ขับเคลื่อนนโยบายสถานศึกษาปลอดภัย โดยสถานศึกษาในสังกัดร้อยละหนึ่งร้อย มีการดำเนินการตามมาตรการด้านความปลอดภัยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของกระทรวงศึกษาธิการ สถานศึกษาสามารถดำเนินการเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ทุกแห่ง โดยมีแนวทางการเฝ้าระวังในการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดเรียนออนไซต์ โดยหลักการตัดความเสี่ยงสร้างภูมิคุ้มกัน และมาตรการสร้างความปลอดภัย ป้องกันโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา หกหกเจ็ด ทำให้สามารถจัดการเรียนการสอนด้วยความปลอดภัย ขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สี่ ได้ชี้แจงทำความเข้าใจและสร้างการรับรู้กับผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด และจัดประชุมสร้างการมีส่วนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาในสถานศึกษาเป้าหมาย โดยที่ประชุมมีมติคัดเลือกให้โรงเรียนอนุบาลบ่อพลอยเป็นโรงเรียนคุณภาพนำร่องและมีโรงเรียนเครือข่ายที่จะมาใช้ทรัพยากรร่วมกันจำนวน เก้า โรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ่อพลอย และโรงเรียนเครือข่ายได้ประชุมวางแผน และจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในการใช้ทรัพยากรร่วมกัน และเตรียมความพร้อมสำหรับรองรับนักเรียนของโรงเรียนเครือข่ายที่จะมาเรียน และพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ ด้านผู้เรียน ด้านโอกาส ได้สำรวจจำนวนเด็กในเขตบริการของโรงเรียนหลักและโรงเรียนเครือข่าย ที่อายุเข้าเกณฑ์การศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย เพื่อติดตามเด็กเข้าเรียน และประมาณการจำนวนนักเรียนที่จะเข้าเรียน ด้านคุณภาพ จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน จัดซื้อครุภัณฑ์ทางการศึกษาเพิ่มเติม มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาโดยใช้ ไอ คิว เอส Model มุ่งพัฒนานักเรียนตั้งแต่ระดับปฐมวัย โดยเชื่อว่าหากเด็กได้เข้ามาเรียนที่โรงเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลแล้ว และเห็นว่าโรงเรียนมีคุณภาพ เด็กจะไม่ย้ายไปเรียนที่อื่น จะเรียนที่โรงเรียนอนุบาลบ่อพลอยจนจบการศึกษาชั้นสูงสุดของโรงเรียน โดยได้นำการจัดการเรียนการสอนรูปแบบทักษะสมอง Executive Function หรือ อี เอฟ มาใช้ในระดับปฐมวัย ด้านความปลอดภัยจะเตรียมความพร้อมอาคารสถานที่ให้มีความสะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย ปรับปรุงระบบไฟฟ้าที่ชำรุด ปรับปรุงอาคารเรียนอาคารประกอบต่างๆ เพื่อความปลอดภัยในการจัดกิจกรรมของครูและนักเรียน ด้านผู้บริหารและครู โรงเรียนอนุบาลบ่อพลอย มีครูครบชั้นและได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการจัดจ้างครูชาวต่างชาติในการสอนวิชาภาษาอังกฤษจำนวนสองคน ครูเข้ารับการอบรมตามหลักสูตรฐานสมรรถนะครบทุกคน และเข้ารับการอบรมตามหลักสูตรต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ด้านโครงสร้างพื้นฐานอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนอนุบาล อาคารห้องสมุด และปรับปรุงอาคารเรียนอาคารประกอบ การดำเนินการก่อสร้างคืบหน้าเป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโรงเรียนเครือข่ายมาใช้ทรัพยากรร่วมกับโรงเรียนคุณภาพต้นแบบ จำนวน เก้า โรงเรียน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย และขยายผลโรงเรียนคุณภาพโรงเรียนหลักเป็น ห้า โรงเรียน มุ่งเน้นการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น พัฒนาผู้เรียนให้เกิดสมรรถนะที่เหมาะสมตามช่วงวัย เน้นการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายโดยยึดความสามารถของผู้เรียนเป็นหลัก จัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยกำหนดนโยบายเด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดเก้าแปด และผลคะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ คิดเป็นร้อยละ สามจุดแปดห้า ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อา ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดหก และคะแนนเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ คิดเป็นร้อยละ สามจุดสามแปด แนวทางการดำเนินงานปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สี่ ยังคงขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้ง หก ด้านอย่างต่อเนื่อง ขยายผลการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างและซ่อมแซมที่อยู่อาศัย และมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนในภาวะยากลำบาก โดยเพิ่มเครือข่ายความร่วมมือให้มากขึ้น รณรงค์ต่อต้านการคุกคามทางเพศและการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ พร้อมเสริมทักษะและเสริมสร้างประสบการณ์อาชีพเพื่อให้นักเรียนได้สำรวจ รู้จักและค้นพบตนเอง สามารถวางแผนตัดสินใจเลือกเส้นทางการศึกษา และการประกอบอาชีพในอนาคต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สี่ ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาบริหารจัดการ และส่งเสริมการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสืบไป